สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบารมีเป้าสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อน้องเลิฟ อายุ สิบสอง ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง จังหวัดอ่างทองครับ วันนี้จะมาร้องเพลงวอนพ่อตากสินครับ ขอเชิญรับชมรับฟังครับ กรุง ธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระโศกนิกรทั่วลาต่างก็มาขอ พร ธนบุรี ยังมีลูกนี้คนหนึ่ง เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาเว้าวอนแฟนลูกนี่หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร ตามหาทั่วตรอกซอกซอน จากที่นอนไม่หวน มา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหม ใจพี่ จะขาด นั่งรออยู่บนโคราช ประกาศหวังพบน้องนาง คนแก่นอุดร เมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา ถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มาแล้วตั้งนาน ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน เจ็ดวันหากไม่ กลับบ้าน ห้องนอนคือสุสาน เรือนตาย ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน เจ็ดวันหากไม่ กลับบ้าน ห้องนอนคือสุสาน เรือนตาย ขอบคุณครับ